โอ้ยเย่กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคย Aonsunti Channel วันนี้อยู่เกม SLAM DUNK เกมที่ผู้ชายหลายคนน่าจะรู้จักนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นไอซากุระงิวันนี้ผมจะมาเล่นแบบว่าสายแบบว่า rebound อ่ะเออมาดูพรสวรรค์ของผมนะคือเนี่ยดูดิผมไม่ได้อัพอะไรเลยนอกจากอัพอันเนี้ยเนี่ยลอยตัว rebound อ่ะเพราะว่าผมตั้งใจที่จะเอาตัวเนี้ยมา rebound โดยเฉพาะเลยไม่เน้นแต่ว่าจะทำแต้มหรืออะไรนะไม่เน้นทำแต้มไม่เน้นแบบอะไรเลย <laughs> กระดามา rebound โดยเฉพาะเลยตัวเนี้ยสำหรับเจ้าซากุระงิเนี่ยมันคือแบบผมจะเกริ่นนิดนึงนะว่ามันมันมาอยู่ในชมรมบาสได้ไงคือเริ่มแบบเริ่มแรกเลยนะไอ้ซากุระงิเนี่ยมันมันเป็นคนที่จีบหญิงเท่าไหร่ก็อกหักอ่ะและคือหญิงที่มันจีบอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันไปชอบไปไปคบกับไอ้เพื่อนของมันที่เป็นนักบาสไง เออไอ้ชายไอ้ไอ้ซากุคนเนี้ยมันก็เลยเกลียดบาสเข้าเส้นเลยตอนนั้นอ่ะซึ่ง มันนั้นเลยใครพูดเรื่องบาสนะโดนมันเขกหัวแน่นอนตอนนั้นนะ และสักพักมันได้เจอกับน้องสาวของอาคางิมันไปเจอน้องสาวของอาคางิใช่ไหมมันก็เลยปิ๊งเลยปิ๊งและไอ้น้องสาวของอาคางิเป็นคนชักจูงให้ซากุระงิมาเล่นบาสคือนั่นแหละก็คือจุดเริ่มต้นของซากุระงินะซึ่งเป็นแบบมาเล่นบาสอ่ะเพราะว่าชอบผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเออ แม่งโคตรได้เลยอ่ะไอคนเนี้ยโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะผมจะมาไม่ได้มาชูตไม่ได้มาทำแต้มหรืออะไรนะผมจะมาเล่นซากุระงิ rebound โอเคปะโอเคอาจจะไม่มี rebound เดียวอาจจะมีอาจจะทำแต้มด้วยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าผมได้แต้มสักกี่แต้มอ่ะเออวันเนี้ยเออ ดูนะดูพรสวรรค์ผมนะมีแค่นี้นะโอเคไปเจอกันในเกมดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับทุกคนเจอกัน โอ้โห คือผมมา rebound ได้หรือหรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่คือฝั่งนู้นอ่ะตัวสูงด้วยดิ ฮานานาตะนะฝั่งนู้นมี ฮานานาตะแล้วก็โครุเงะแล้วก็มีผมกลัวตัวเดียวผมตัวผมกลัวไอเนี่ยไอฮานาฮานากาตะเนี่ยเออผมกลัวตัวเนี้ยเพราะมันตัวสูงค่อนข้างที่จะ rebound ยากอ่ะแล้วเรามาดูกันดีกว่าผมจะ rebound ได้หรือเปล่าตัวสูงไงไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะเออ จำบอลเป็นไง รู้ไง นี่ไงหนึ่งลูก เอาส่งมาไหมยิงเลยเพื่อน ใจเย็นใจเย็น ส่งก่อน สวย โอเคเพื่อนทำแต้มไปได้นะครับจังหวะนี้ ลองเนี่ย มาดิใครเข้ามามึงโดน ลงหรือเปล่า ลงหรือเปล่านี่ไง ต่อเลยเพื่อนชุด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 เลย โอ้ยโดนตบเพื่อนโดนตบ โอเคเพื่อนรับบอลได้นะขอบอลมา ดู แต่กูว่าแล้วแม่งไม่ได้ตัวทำแต้มจริงอะผมไม่ได้อัพอะไรเลยมาเลยไง ลำบากกันสิฮานาตะด้วยดิ เอาเลยดังเลยดังโอ้โหชุดโอเค สวยเพื่อนชุดไปนะ มันชุดลงทุกลูกเลยอะ เอาเลยเพื่อน ชุดดิ ชุดดินี่ไง rebound เอาไป ออกออกเส้นก่อน ไงเพื่อนเอาไง rebound เอาไปเพื่อนอีกทีนึง แก้ตัว เออสวย มันต้องอย่างงี้นะ ราชา rebound เออ เพื่อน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 หลุดแล้ว อะไรตัวสูงแล้วไง โอเคเพื่อนชูนะโอเคลงไปเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวชูดิ สวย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 มันทำมันพลาดมันพลาด เพื่อนตีไปแล้ว โอเคสวย โอ้มันตีเลยอะ จะผ่าแล้ว ตอนนี้สกอร์ผมนำอยู่สามแต้ม เพื่อนผมมีตีแล้วเพื่อน โอเคเพื่อนดังไปเลย ผมต้องป้องกันไอ้เนี่ยตัวสูงนี่ไว้ มันชูดได้ด้วยนะ เฮ้ย นี่ไง เออ เอากูทำแต้มไม่เป็นอย่ามาส่งให้กู โอ้โห จริงผมน่าใช้ตีนะเมื่อกี้ เสียดายเสียดาย เอาลงมันอะ ลงมันอะไม่ลงก็เสร็จดิ เอาเลยแล้วกัน มึงดัง ซากุระเงะดัง มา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  โอ้โห ตบไม่เป็น <laughs> ตบไม่ได้ อะไร อะไรนี่ไง วิ่งมาแย่งดังยิงแบบ แย่ง rebound เลยนะ ชูเลยเพื่อน ดังมาเลยเพื่อน เออ ไว้ใจเพื่อนนะ เราเล่น เล่นอย่างนี้เราต้องไว้ใจเพื่อน เพื่อนต้องไว้ใจเราอะว่าเราจะ rebound ได้เปล่า โอ้โห ลงไปเลย บ้าเอ้ย เอ้ย ส่ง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  สวย สวย ทำดีมากเพื่อน เวลาเหลือยี่สิบเก้าวิ เฮ้ย ชูเลยเหรอ บ้าหรือเปล่า เอาเลยเออ สวย ราชา rebound อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ขอให้เพื่อนเชื่อใจอ่ะ เฮ้ยลงวะน่ะโอ้โหนี่ลงเลยเพื่อไม่รบกวนนะ ลงไปง่ายๆเกินอ่ะเนี่ย โอ้ยโดน steal โดน steal โดน steal แล้วก็ชูตเลยโอ้เริ่มแล้วมันเริ่มตีตื้นมาแล้วแต่เวลาเหลือน้อยแล้วนะเหลือเก้าวิเอง ถ่วงวะ ส่งไป ดังมาเลยเพื่อน โอเค นี่ไงลูกสุดท้ายกูก็ rebound ได้เว้ย ลูกสุดท้ายผมก็ rebound ได้เออมา เดี๋ยวไปดูสกอร์ดีกว่าผม rebound ไปกี่ลูก โอเคแรงขึ้นด้วยวะ ได้ เอ็ม ด้วยนะ อืมอยู่แล้วอะครับเออคือ คือ ผมเล่นซากุระงิ ที่พรสวรรค์แค่อัพแค่ rebound นี่นะ คือผมที่ผมได้สกอร์เนี่ยผมผม ulti แอนหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็ rebound เป็นสิบเอ็ดลูกคือ rebound สิบเอ็ดลูกนี่คือเยอะที่สุดในเกมละดูดิดูนี่นี่ rebound เป็นหนึ่ง rebound ไปหนึ่งโอเค ไม่มีอะไรมากนะคือผมได้ เอ็ม วี พี อ่ะแค่นั้นเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรากดกันอีกสักทีนะกดกดอีกสักทีมันเร็วเกินไปเดี๋ยวกดอีกทีหนึ่งดีกว่า ดูว่าผมจะ rebound ได้ป่ะดูว่าผมจะเจอตัวอะไรเดี๋ยวกดอีกสักทีนะ ลิงป่าจะสู้อะไรกับลิงหัวแดงแล้ว รอ rebound อย่างเดียวนะผม โอ้มาก็เสียเลยอ่ะ อืม เรื่อง rebound ต้องไว้ใจผม เอาเลยไหมเพื่อน ชูเลยเหรอ บ้านะ อืม layup เฮ้ยกู layup ไม่ลง โอ้โดน เพื่อน โอ้โหรีบโดดเปินรีบโดดกันไป โอ้โหโดนก่อนเลย ตอนนี้คู่แข่งผมนะเหมือนไม่ใช่ทีมฝ่ายตรงข้ามอ่ะ เหมือนเป็นทีมผมเองอ่ะอาคางิอ่ะ แย่ง rebound อยู่นั่นอ่ะ ไม่เอาผมจะเป็นราชา rebound ตบไปทีนึง ลงอ่ะโอเคโดนแย่ง rebound แล้ว ถ้าผมถ้ามีตัว rebound เราจะทำนี่ โอ้ ขออีกทีนึงนี่ เออ มาจากเกมนี้ผมจะทำแต้มดีกว่าวะถ้าโดถ้ามี อาคางิแย่ง rebound เดี๋ยวผมทำแต้มดีกว่าไปไป เพื่อนชูเลยนะ นี่เฮ้ย มึงแย่งกู rebound ทำไมเนี่ยส่งมากูทำแต้มก็ได้มานี่ โอ้ ขอทีนึง โดนตบเลย ขอที่นึงนี่ เออ ถ้ามีเพื่อนมา rebound ให้แล้วเราก็มาทำแต้มกันดีกว่าวะ อย่าอย่าโอ้กูว่าแล้วมึงลอยมาไกลๆเลย มันดังไปเลยนะ ยังไงเพื่อนสกรีนให้เพื่อนดีกว่าวะ ไม่ได้ละ ตบไปทีนึง ตบไปทีนึง อย่าแหยมอย่าแหยม แต่แป้นผมคุม แต่แป้นเออเหอะรีบโดดดีไหมวะ ตรงมาเพื่อน เพื่อนชุดนะ โอ้โห ไปโคตรไกล ผมจะคุมใต้แป้นโอ้อาคังิไม่เข้าใจเลยวะ ตอนนี้ผมโดนอาคังิแย่งตำแหน่งผมไปเลยดิ ราชา rebound อะ โดนแย่งตำแหน่งราชา rebound ไปผมไม่ยอมหรอก เดี๋ยวทำแต้มให้ก็ได้อ๋อแล้วติวนี่ไง ก็เห็นปะ <laughs> ซากุระงิสายทำแต้มอะ ไม่ rebound อะ อืมเสร็จ เอาเอาไป แล้วก็ชูดเลย โอ้โหไม่ลงอีก โอ้ยแย่ง rebound ไปวะ นี่ โอเคโดน layup เข้าไปนะ ลำบากอะ ส่งให้ มิสซีไป สกรีนให้เพื่อนนะสกรีนไม่ได้ด้วย นี่ ฮ่าฮ่า ตำแหน่ง rebound เป็นของข้า ไม่ยอมหรอก อืม ตำแหน่ง rebound เป็นของกู กูเอาทั้งแต้มเอาทั้ง rebound อ่ะอ๋อ คันจมูกพอดี โทษนะผมเกาจมูกพอดีเมื่อกี้ โอ้โหลงไปเลย ulti ไปเลยแล้วกันตากูละงิดัง เฮ้ย ลงนี่ ลูก rebound เป็นของกู แต่เป็นของผม อย่ามาแย่ง เอ้า มั่นใจเหรอ นี่ไงโดนตบเลย ลงมันอะโอเคลง โอ้โหตบยังไงวะอันตินี่ มาเตะไปเลยนะ มาเตะเข้าไปแล้ว ได้ดิ อ๊บหลบทันนะ ชูดไปเลยนี่ layup layup ไม่ได้ชูด layup ไปเลย อุ้ย หายละ อือ เหลือห้าวิแล้ว ลูกสุดท้ายผมต้องชูด ไอ้หูแม่งบังซัมมิดเลยไม่ได้ชูด ทำไมจะขนาดนั้น โอเคเดี๋ยวดูสกอร์นี่ดีกว่าว่าผมได้ได้สกอร์เท่าไหร่ ผมโดนอาคังิแย่ง rebound อ่ะผมฝั่งนู้นไม่ rebound เลยนะผมโดนแย่งตลอดเลย ดูดิสกอร์ผมอะ คือผมผมพยายามที่จะมา rebound ไง คือโดนไอ้เนี่ยพวกเดียวกันอ่ะมันแย่ง rebound หมดเลยอะต้องหก โอเคสำหรับสกอร์ผมแล้วผมทำไปสิบสองแต้มเนาะ แล้วก็ rebound ไปหกครั้งเองอะ คือคือคลิปนี้ผมตั้งใจที่จะมา rebound โดยเฉพาะเลยนะ <laughs> โดนแย่งเฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับการ rebound นิดนึงนะคือการ rebound เนี่ยมันต้อง รู้จังหวะของของบอลของบาสอะ ต้องรู้จังหวะของบาสนะเวลาบาสมันใกล้ตกลงมาใช่ไหมเราต้องรู้จังหวะนะไม่ว่าจะมันมันแล้วแต่ตัวด้วยที่มันจะ rebound ได้นะแต่ผมแนะนำว่าซากุระงิอะ rebound ดีสุดแล้ว ไม่ว่าจะเจอตัวที่ใหญ่กว่าหรือสูงกว่าผม ผมใช้ซากุระงิอ่ะมัน rebound ดีสุดแล้วอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ จบดีกว่าเพราะมันก็น่าจะเนิ่นนานมาแล้วล่ะคลิปมันเริ่มยาวขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจบกันดีกว่าเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปและสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรที่ผมเอามาเล่นกันนะครับรอดูกันดีกว่าโอเครอดูกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเจอกันโอเคเจอกันครับ เจอกัน